กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมขออภิปรายความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสองประเด็นครับ ในประเด็นแรกก็คือขอติดตามเรื่องเดิมนะครับซึ่งผมก็เร่งรัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือประเด็นปฏิรูปที่หนึ่งครับ คือการบริหารจัดการเขตทางทะเลและชายฝั่งรายจังหวัดซึ่งก็อยู่ในเอกสารในหน้าที่สองนะครับด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น โดยที่รายงานความคืบหน้าการเป็นเขตจังหวัดนั้นว่าก็อยู่ระหว่างไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งนะครับอีกสี่คู่จังหวัด ยังไม่ได้ข้อยุติ และผมก็เห็นว่ารายงานชิ้นนี้มาหลายรอบแล้วครับเดิมผมว่าจะถามถึงสาเหตุและแนวโน้มนะครับว่าจะได้ข้อยุติเมื่อไหร่แต่ก็ เมื่อสักครู่นะครับต้องขอบคุณท่านผู้แทนกรรมาธิการนะครับที่ได้กล่าวนำในเบื้องต้นนะครับว่าขณะนี้เนี่ยได้ ข้อยุติตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านก็ได้เสนอในเรื่องของว่าในเรื่องการตราพระราชบัญญัติออกมานั้นเนี่ยก็คงใช้เวลานะครับนั่นก็น่าจะใช้การออกกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับต่างๆตามพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลซึ่งเรื่องนี้ผมเห็นด้วยนะครับก็ขอเปลี่ยนจากคำถามมาเป็นการเร่งรัดแล้วกันนะครับว่าขอให้ทางสำนักงานสภาพัฒน์นั้นได้กรุณาเร่งรัดเรื่องการจัดทำเอกสารรองรับนะครับตัวพระราชบัญญัติแล้วก็ตัวกฎระเบียบต่างๆรองรับเขตจังหวัดทางทะเลต่อไปนั่นเป็นประเด็นแรกครับ ประเด็นที่สองก็คือขอติดตามเรื่องปฏิรูปสำคัญนะครับที่ถูกตัดออกจากรายงาน ท่านประธานครับท่านประธานกรุณาสังเกตนิดนึงนะในรายงานเล่มนี้นะที่แจกมาคราวนี้ในความคืบหน้าเนี่ยช่วงหลังๆนะครับ ในแทบจะทุกด้านของแผนปฏิรูปนั้น ประเด็นปฏิรูปที่นำมารายงานนั้นจะไม่ครบครับ ก็คือว่าบางเรื่องที่ถูกตัดออกไป แล้วก็เมื่อสืบค้นย้อนเรื่องเดิมนะครับก็พบว่าเริ่มตัดออกไปเนี่ยตั้งแต่ รายงานในฉบับเดือนตุลาถึงธันวาหกสองครับ ก็เข้าใจว่าทางสำนักงานสภาพัฒน์นั้นอาจจะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยน่าจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นครับท่านประธาน ขอสไลด์แรกครับขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นแผนปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับซึ่งมีทั้งสิ้นสิบสามประเด็นปฏิรูปด้วยกันตามภาพนะครับ ตามภาพนั้นนำมารายงานในหน้า สองถึงสี่ ของรายงานเนี่ยเพียงหกเรื่องนะครับคือที่พิมพ์ไปตัวอักษรสีดำ แล้วถูกตัดออกไปเจ็ดเรื่องในการคือที่พิมพ์ไว้ตัวอักษรสีแดงนะครับทั้งทั้งที่ในบางเรื่องที่ตัดออกไปนั้น ยังติดขัดล่าช้าแล้วก็ไม่แล้วเสร็จนะครับ ซึ่งเรื่องสำคัญที่ผมเห็นว่าส่งผลกระทบนะครับต่อความสำเร็จของแผนปฏิรูปด้านนี้ก็คือประเด็นปฏิรูปที่สองครับ ปรับสมดุลโครงสร้างองค์กรในการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเล สไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับองค์กรเนี่ยก็มีการจัดตั้งแล้วนะครับเมื่อมีนาหกสองภายใต้ชื่อของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลเรียกโดยย่อว่าสอนชนสรชรนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลปีหกสองด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดก็อยู่ในรายงานสถานะกฎหมายนะครับของแผนปฏิรูปด้านสิ่งแวดล้อมในหน้าสิบสอง สอนชนนั้นมีฐานะเป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะครับสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมเห็นว่าขณะนี้โครงสร้างองค์กรนี้ยังไม่สมดุล ที่ว่าไม่สมดุลนะเพราะว่าเป็นส่วนราชการความเป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะนั้น ก็จะมีลักษณะพิเศษครับคือโครงสร้างหน่วยนั้นเป็นแบบผสมผสานจากหลายหน่วยงานด้วยกันครับการขับเคลื่อนภารกิจนั้นต้องใช้ทั้งผู้ปฏิบัติงานที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่จัดส่งมาจากหลายๆหน่วยงานด้วยกันทำนองเดียวกับกรมนซึ่งพวกเราก็คุ้นเคยกันนะครับ ในกรณีสอนชนเช่นกันครับตามสไลด์นะฮะเนื่องด้วยผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนั้นมีความหลากหลายครอบคลุมในทั้งด้านพาณิชยนาวีประมงนะครับท่องเที่ยวปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาตินะครับมูลค่ามหาศาลนะครับกว่าปีละยี่สิบสี่ล้านล้านบาทนะครับ จึงมีหน่วยงานรักษาผลประโยชน์อย่างน้อยที่สุดเจ็ดหน่วยงานด้วยกันตามภาพนะครับกองทัพเรือตำรวจน้ำกรมเจ้าท่าศุลกากรกรมประมงทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและล่าสุดก็คือแรงงานคือกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งทั้งเจ็ดหน่วยงานนี้ต้องส่งข้าราชการมาปฏิบัติงานร่วมกันในสอนชนนะครับ โดยที่ในพระราชบัญญัติของสอนชนนั้นในมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้กำหนดให้แนวทางปฏิบัติสำหรับหน่วยต้นสังกัดนะครับที่ส่งข้าราชการมาปฏิบัติงานในสอนชนนั้นให้มีอัตรากำลังแทนครับตามความจำเป็นเพื่อให้ข้าราชการเหล่านั้นเนี่ยยังคงได้รับค่าตอบแทนแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆในอัตราที่รับอยู่เดิมนะครับซึ่งตรงการจัดทำอัตรากำลังแทนนี่ครับท่านประธานครับคือส่วนที่ล่าช้าครับขอสไลด์ต่อไปครับ ความต้องการอัตรากำลังแทนนะครับของทั้งเจ็ดหน่วยงานที่ส่งข้าราชการไปปฏิบัติหน้าที่ในสอนชนนั้นมีทั้งสิ้นขณะนี้กำหนดไว้เก้าร้อยสองอัตราด้วยกันนะครับประกอบด้วยกองทัพเรือหกร้อยห้าสิบสองอัตรานะครับตำรวจโดยตำรวจน้ำนะสี่สิบเจ็ดอัตรา อีกเอ่อห้าหน่วยงานนะครับเจ้าท่าศุลกากรประมงและทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสี่สิบห้าหน่วยละสี่สิบห้าอัตราแล้วก็แรงงานในยี่สิบสามอัตรารวมเก้าร้อยสองอัตราครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าอัตรากำลังแทนนั้น มีไว้เพื่ออะไรแล้วก็มีความสำคัญหรือจำเป็นอย่างไร ขอสไลด์ต่อไปครับ ก็ขอเรียนว่าสำนักงานกพนะครับได้จัดทำแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการกำหนดอัตรากำลังแทนสำหรับส่วนราชการที่ส่งข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนราชการรูปแบบเฉพาะเอาไว้แล้วนะครับซึ่งก็เป็นไปตามหนังสือสำนักงานกพนะครับที่นรหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดทับวหกนะครับลงหกสิงหาหกสามเพิ่งออกมานะครับ แต่ว่าชี้ให้ชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าอัตรากำลังแทนนั้นจะทำขึ้นก็เพื่อประโยชน์ในการบรรจุแล้วก็ส่งข้าราชการไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนราชการรูปแบบเฉพาะ โดยยังคงได้รับค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ของหน่วยต้นสังกัดเช่นเดิมตามภาพนะครับท่านประธานลองดูนะครับในส่วนขาไปในส่วนที่จะโยกข้าราชการไปเนี่ย จะเป็นลูกศรสีดำนะครับข้าราชการในอัตราปกติคือในกรอบสีเขียวนะครับก็จะย้ายมาบรรจุในอัตรากำลังแทนนะครับในส่วนที่เป็นส่วนสีเหลือง โดยยังคงประเภทตำแหน่งระดับแล้วก็สิทธิเงินตำแหน่งต่างๆเช่นเดิมแล้วก็เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆในส่วนราชการรูปแบบเฉพาะคือในกรอบสีสีชมพูนะครับส่วนเมื่อครบกำหนดปฏิบัติหน้าที่นะครับขากลับนะครับลูกศรสีแดงนะครับ ก็ข้าราชการผู้นั้นเนี่ยอยู่ในอัตรากำลังแทนอยู่แล้วนะครับก็จะได้รับการแต่งตั้งกลับเข้าตำแหน่งปกติที่ว่างอยู่ในหน่วยต้นสังกัดเช่นเดิม ขั้นตอนในนี้เนี่ยจะต้องมีการจัดทำนะครับหน่วยต้นสังกัดก็ต้องประสานกับส่วนราชการรูปแบบเฉพาะ จัดทำแผนบริหารและก็คำขอรับการจัดสรรเสนอตามสายงานนะครับจนถึงครม.อนุมัติ น่าเสียดายนะครับว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยการจัดทำตรากำลังแทนสำหรับศรชลนั้นยังไม่แล้วเสร็จครับ โครงสร้างก็จึงยังไม่สมดุลผมเห็นว่ากระทบกับความพร้อมการปฏิบัติงาน แล้วก็อาจจะส่งผลเสียนะครับตามมาอย่างมากจำเป็นต้องติดตามเร่งรัดอย่างเร่งด่วน ก็ถามว่าทำไมต้องติดตามเร่งรัดอย่างเร่งด่วนในขณะนี้ครับ สไลด์ต่อไปครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสำคัญนะครับที่เป็นวิกฤตโลกในขณะนี้ ก็คือสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งไทยเราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศได้ดีครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีมาตรการเข้มงวดในการคัดกรองคนเข้าเมืองจากต่างประเทศทุกด่าน นะครับทั้งด่านทางบกด่านทางน้ำและด่านท่าอากาศยานไม่ให้ผู้ติดเชื้อนั้นหลุดเล็ดรอดเข้ามาได้ ซึ่งด่านทางน้ำนั้นทุกแห่งนะครับที่รับเรือเดินทะเลระหว่างประเทศนั้นศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือสบคนะครับได้มอบหมายให้ศรชลนั้นควบคุมกำกับดูแล การคัดกรองคนเข้าเมืองของหน่วยต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งหน่วยงานตามโครงสร้างศรชลที่เข้ามาดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับภารกิจนี้คือศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือนะครับหรือสคทสคทภาษาอังกฤษก็ Port Security Control Center นะครับ พี เอส ซี ซี ซึ่งจัดตั้งประจำทั้ง ยี่สิบสาม จังหวัดชายทะเลครับ ตามภาพนะครับก็จะแสดงผลงานสคท ในการคัดกรองคนเข้าเมืองผ่านด่านทางน้ำนะครับในช่วงตั้งแต่พฤษภาที่เริ่มเปิดให้เข้ามาได้นะครับจนถึงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา ซึ่งมีคนไทยและต่างชาติรวมทั้งสิ้นนะครับบวกตัวเลขอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คนเดินทางมากับเรือสินค้ากว่า สามร้อยสิบสอง ลำและล่าสุดคือเรือยอชต์เข้ามาอีกกว่า เจ็ด ลำด้วยกันสไลด์ต่อไปครับกรณีเรือยอชต์นะครับอันนี้น่าสนใจเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อศุกร์ที่แล้วนี่เองครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา ที่จังหวัดภูเก็ตครับก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลนะครับก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้นักท่องเที่ยวนั้นต่างชาติชุดแรกนะครับเดินทางมากับเรือยอชต์เข้าจอดที่ภูเก็ตได้ แต่ว่าจะต้องผ่านการตรวจคัดกรองแล้วก็เข้ามาตรการกักตัว ในเรือ สิบสี่ วันนะครับภายใต้การดำเนินการและกำกับดูแลโดยศรชลนะครับและสคทภูเก็ตนะครับร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขนะครับ ภาพต่อไปนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็น เรือที่จอดอยู่ที่ จังหวัดภูเก็ตอันนี้อันนี้เป็นในช่วงของภาพในการตรวจ swab หาเชื้อนะครับก็บนเรือยอชต์กลางทะเลก็ ก็คิดว่าบรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียวนะครับสไลด์ต่อไปครับ อันนี้ก็คือกำหนดจุดจอดเรือนะครับสำหรับเรือยอชต์ก็คือจอดทิ้งสมอหรือผูกทุ่นนะครับห่างออกไปจากทางด้านอ่าวปอนะครับหกกิโลกว่าแล้วห่างจากเกาะนาคาสองกิโลนะครับก็ท่านประธานลองนึกภาพดูแล้วกันครับขณะนี้เข้ามาเจ็ดลำ สามสี่ลำก็อยู่ในวงกลมสีเหลืองนะครับ ก็การ สภาพการกักตัวนะครับในกลางทะเลในลักษณะเช่นนี้นะครับสิบสี่วันนะครับแล้วก็ไปไหนไม่ได้เนี่ยอย่างเก่งก็แค่ว่ายน้ำรอบๆเรือดำผุดดำว่ายกันอยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดความเบื่อนะครับก็ก็คิดว่าเสี่ยงนะครับในการที่จะละเมิดการกักตัวเพราะนั้นความเข้มแข็งของเจ้าที่ในการที่จะตรวจคัดกรองและควบคุมมาตรการกักตัวเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งเนื่องจากว่าสกทสไลด์ต่อไปนะครับ สกทแต่ละจังหวัดที่ภูเก็ตด้วยกันนะครับมีกำลังพลเจ็ดหน่วยงานทำงานร่วมกันเป็นทีมสหวิชาชีพนะครับใช้อัตรากำลังจากจังหวัดละเก้าคนนะครับก็โดยจัดจากทรสามนะครับอีกหกคนก็จัดจากตำรวจน้ำเจ้าท่าศุลกากรประมงทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและแรงงานนะครับ ซึ่งทั้งสาม ยี่สิบสามจังหวัดนะครับต้องการอัตรากำลังทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดอัตราด้วยกันทั้งหมดเนี่ยต้องมีการจัดตามอัตรากำลังแทน แต่ว่าขณะนี้ยังไม่เกิดขึ้นครับปัจจุบันเป็นเพียงการส่งเจ้าที่มาปฏิบัติราชการชั่วคราว ส่งผลกระทบต่องานปกติประจำนะครับสิทธิกำลังพลสิทธิประโยชน์ต่างๆและที่สำคัญขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในสกทจังหวัดซึ่งผมเห็นว่าเป็นปราการด่านสำคัญนะครับที่จะคัดกรองคนเข้าเมืองในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดเช่นนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปครับท่านประธานผมก็ขอติดตามแล้วก็เสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศดังนี้ครับ เรื่องแรกก็ที่ได้อภิปรายตอนต้นนะครับก็ ของการเป็นเขตจังหวัดทางทะเลนะครับก็ช่วยเร่งรัดเรื่องการจัดทำกฎหมายแล้วก็ตัวกฎกฎกระทรวงรองรับมาด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็ขอให้สำนักงานสภาพัฒน์นะครับ ช่วยติดตามแล้วก็เร่งรัดการจัดทำอัตรากำลังแทนของเจ็ดหน่วยงานในสอนชนนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับกระทรวงต้นสังกัด แล้วก็สำนักงานกพให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เรื่องที่สามก็ขอให้นำประเด็นปฏิรูปที่สองการปรับสมดุลโครงสร้างองค์กรในการรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลนั้น กลับมาอยู่ในรายงานความคืบหน้าคราวต่อไปด้วยคราวต่อไปขอความกรุณาว่าช่วย แจ้งความคืบหน้าให้ด้วยแล้วกันนะครับและสุดท้ายนะครับ ขอให้สำนักงานสภาพัฒน์นั้นกรุณาตรวจสอบนะครับทบทวนว่ายังมีประเด็นปฏิรูปอื่นอีกหรือไม่ในทุกด้านของการปฏิรูปประเทศครับที่ถูกตัดออกไปจากรายงานความคืบหน้าแต่โดยสถานะที่แท้จริงแล้วยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วน ซึ่งสมควรจะต้องนำกลับมารายงานให้สภาทราบเพื่อเกิดการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดต่อไปขอบคุณท่านประธาน